บาลากูลที่ลาวนะครับ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ไฮกอสที่สุดของที่นี่ ของแท้ ถ่ายยาวๆเรียวๆมาเลยครับ รอก่อนเข้ามาก่อน
โอเค
แจ็ค แป๊บ